เบิ่งเด้อ ลูกชาย
ได้
พี่อิ๋วอะ
เอา โอ้ย ถือทำไมเอารถ
ให้มาเฮ็ดงานอยู่ไต้หวัน มาเฮ็ดแปลงผัก คัก ปลูกมันไว้กิน
กินยอด
พอดีละ
ไม่ได้กินหัวได้
โอ้ย
จับหัวไง
พอแล้ว ปลูกกัน
ชูสองนิ้วหน่อยดิ
สู้จ้ะ
<laughs>
นี่มันก็เกิดหัวมันแล้วมันก็เกิด
เร็วหันหน้ามาหน่อยผู้สาวเนี่ย โอ้ย
ไปตั้งน้ำมา
โอ้ยฝนจะตกละสองมือไม่ตังไว้ยัง โอ้ย จอบมันบอดีมันหลุดร้อย <laughs>
ถึงมันก็ตายแล้ว
เบิ่ง
ว่ามันเป็นน้องไม่หวานเนาะ
หวานบ่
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 ผม
เบิ่ง พาผู้สาวมาหาหน่อไม้เนี่ย
โอ้ยรองเท้ากัดตีนนี่ เหยียบลงในก็หยายางมันบ่ได้
อยู่โรงงานนี่มีผู้สาวสองคนมาใหม่คนหนึ่ง
มาใหม่คนหนึ่ง นิสัยใส
จงไว้จงไว้
นี่ได้ต้นม่อนต้นหนึ่งเด้ออย่ายืมเด้อ ใส่ตุ่มกัน
เออใช่ไก่ยิ่งครับ
ตัวนี้เขาปลูกไป
วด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 เพื่อนเพิ่น ถอยถอย ถอยทับถอยทับ สลาวุธไปยังวุธ <laughs> มาแม่
เอ๊ะตัวนี้ เขาบอกพริกตัวนี้
เอา
ตัวนี้ยังใหญ่
เดี๋ยวหาหน่อไม้ดอก
ผักขมอ่ะ
ครับ
ผักขม
โอ้ยพักปากเนี่ย เอาพักปากอยู่ข้างแม่
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านเขาหัวหน้าเขาอยู่วะ
มันเป็นอย่าง
เอาปัง
เอาแต่หน่วยมันบอก
เก็บยอดไปกินแล้ว
เจ้าคือหูแนวกินเบิดวะ
เจ้ายาผ้าหมูเนี่ยตายทีศพเนี่ยนี่ไอ้บอก
บอกว่าจะกันนั่นน่ะต้นหัวเสียผู้ใดลกไปปลูกอยู่ในบ้าน
แม่นบ่
เออนี่ต้นหัวเสีย
บ่แม่นแน่
อ๋อเนี่ยต้นหัวเสีย
ผู้ใดเป็นเน็บอยู่หั่น
นี่เอาไปใส่มะเขือเทศ ยังไง
ขึ้นกระถางใหม่มันไข่นี่กระถางใหม่
บ่ไปดอกแถวนี้บ่มีห้างมิมห้างผึ่งบ่เหรอ
บ่บ้านนี้จะบ่ค่อยมี
บ่
มีแต่เขาเรียก นี่เดี๋ยววด
ฮะ
นี่นั่นกระถางน้อยนั่น
ไหน
นี่ตารางนี่
โอ้ยมันงุ่มแล้วพอดอก มีบ้านพ่อ
มันงุ่มตัวเขาบ่เอา